โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงเก่งคนหนึ่งครับ เป็นเรื่องของการที่แกทำงานประจำนะ แต่มีงานที่เป็นงานอาชีพเสริม เติบโตจนกระทั่งเรียกได้ว่าอยู่ดีกินดีสบายได้เลย มันน่าจะมีหลายคำถามว่าเขา manage ยังไงทำยังไง แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมาทำได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณเฮเลนฮองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จริงๆ แล้วตอนที่ผมนั่งดูข้อมูลโปรไฟล์คุณเฮเลนคือมีงานเสริม
ใช่ค่ะ
กี่งานครับตอนนี้
เรียกว่านับไม่ถ้วนดีกว่าแต่ว่าแต่ว่าตัวที่มาตั้งต้นทำกันจริงๆตอนหลังเนี่ยก็จะมีสองตัวค่ะก็มีอาหารนกค่ะก็อันนี้เลยใช
นับไม่ถ้วน อืม อันนี้เลย อันนี้เลยอ่าโอเค
่ แล้วก็ จะมีเป็นอสังหาค่ะ
งานประจำนี่ทำจันทร์ถึงศุกร์ไหมครับ วุ่นยุ่งวุ่นวายอะไรยังไงบ้าง
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะก็คิดว่าเรียกว่าโชคดีละกันว่าเริ่มมาฝั่งบริหารและก็เลยเริ่มมีเวลามากขึ้นนะละค่ะ
ครับ อ่า มัน manage ได้มากขึ้น มีอิสระมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
อาชีพแรกที่เรียกว่าเป็นงานเสริมทำมากี่ปีละ
จริงๆพยายามค้นหาตัวเองมาเหมือนกันตลอดเลยค่ะว่าแบบเออมันแบบมีอะไรที่เหมาะพอดีแฟนเขาก็แบบมีทำธุรกิจค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไปมองตามเขาว่าแบบเอ้ยหรือว่าเราต้องแบบ
อืม
innovative อะไรบางอย่างแบบสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเป็นของเราเองบ้าง
อืม
ทำแบรนด์ของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราก็พยายามทำแหละค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้สำเร็จหรอก
มันไม่ตรงจริตเรา
ใช่ไม่ตรงจริตในการแบบ create สิ่งใหม่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ตรงจริตเราเลย
อ่า อืม อันนี้ผมว่าเรื่องสำคัญนะคือปกติแล้วบางทีเราเจอเพื่อนดูโซเชียลดูฟังคนเก่งๆอะไรมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้อยากทำจัง
ใช่ เออเขาเก่งจังเรา
ของ เลนเขามันเจ๋งจังเลยนะแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไม่ตรงจริตนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เห็นคนทำแบรนด์เสื้อผ้าเยอะแยะไปทำปุ๊บเอ้าเราไม่อินนะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเริ่มสนใจอยู่แล้ว อยากทำธุรกิจอยู่แล้ว
อยากทำธุรกิจอยู่แล้วค่ะ
อ่าพอลองทำตามปุ๊บไม่ใช่ ก็เลยเริ่มทำอันที่สองอันที่สามถัดมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาหารนกก็คืออันแรกเลยไหมครับ เป็นธุรกิจ
แรกๆใช่เลยค่ะ
แรกๆ เรียกว่าแรกๆแล้วกันเนาะ
แรกๆแล้วกัน
ที่เริ่มเจอตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมทำไมถึงเป็นอาหารนกครับ
พอดีตัวเองเลี้ยงนกอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วก็ตอนแรกก็เลี้ยงแค่ตัวเดียวค่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบการซื้ออาหารมาแล้วมันต้องซื้อจากเป็นอาหารนำเข้าเราต้องซื้อมาเยอะๆแล้วแบบไม่ใช่เยอะหรอกค่ะหมายถึงห่อหนึ่งมันใหญ่เนาะ
อ่า
เออแบบเราก็ให้นกตัวเดียวกินอย่างเงี้ยมันกินไม่ทันนะคะเสียอาหารเสียมอดขึ้น
เสียก่อน อ่า
เหมือนข้าวอะค่ะมันจะมีมอดขึ้นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้แล้วเราไปแบ่งให้คนอื่นดีกว่ามันดูมีประโยชน์กว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเหมือนแค่แบ่งขายในตอนแรก
อืม
แล้วเราก็เริ่มแบบอุ๊ยทำไมแบบแบ่งขายแล้วแบบมันขายได้ดีจังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบ่งให้ไม่ได้ให้เฉยๆ แบ่งขาย
อ่าก็ขายขายคนอื่นไปด้วยค่ะไม่ค่อยรู้จัก
แล้ว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
โอเค แล้วมันมันก็เริ่มดีนะเรียกว่าตอนเริ่มเนี่ยน่าจะมาจากความชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาจากความชอบเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยว่าแบบตลาดนี้เรามองว่าดีไม่ดีเพราะเราไปลองทำมาแล้วรู้สึกมันไม่ตรงจริตเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยเริ่มจากความชอบดีกว่า
ใช
โอ่เคมันต้องลงทุนต้องใช้เวลาลงแรงลงอะไรเยอะไหมครับ
น้อยมากๆค่ะเรียกว่าแบบเป็นธุรกิจที่ลงทุนไปน้อยมากละกันเริ่มต้นเล็กมากค่ะอย่างที่บอกว่าอ่าแค่แบ่งของตัวเราเองเนาะแต่ตอนหลังเราเริ่มพัฒนาสูตรเริ่มพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ลงทุนไปบ้างแต่คิดว่าถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆนะคะอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้ลงทุนเยอะอ่าอย่างมากก็
อืม อืม
packaging ฉลากอ่าการแพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี cost อยู่ประมาณอย่างเงี้ยส่วนแบบวัตถุดิบมันก็เป็น cost ตายตัวของมันอยู่ประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่านี้เราทำสูตรเองด้วย
ใช่ค่ะอ่าเรา co กับสัตวแพทย์ค่ะ แล้วก็ทำสูตรนี้ขึ้นมา พอดีนกที่บ้านอ้วนนะคะ ก็เลยเริ่มพัฒนาตัวแบบสูตรขึ้นมาว่าทำไมที่เราขายดีคือแบบเนี่ยแหละค่ะลดความอ้วนให้นก
เพราะปกติแล้วอาหารนกเนี่ยเขาซื้อแต่แบรนด์นอกมากินกัน
ในไทยมีค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ราคาแบบสูง มันจะเป็นแบบ quality อาจจะไม่ได้ดีไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สำหรับคนที่รู้สึกว่าเลี้ยงเหมือนลูก
ใช
เราก็อยากให้เขากินดีหน่อยพอทำอาหารนกแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วครับถึงปัจจุบัน
่ ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เรียกได้ไหมว่าของเรานี่น่าจะเป็นแบบ top five ของเมืองไทย
ก็ถ้าสำหรับนกฟอพัดก็ได้ค่ะ
อืมโอเคได้วันนั้นก็ใครสนใจก็อย่าลืมอาหารนกพรีเมียมแน่นอน
ค่ะ
top five เมืองไทยทีนี้พอทำงานประจำอยู่แล้ว ยุ่งด้วย มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วด้วยมีธุรกิจมาต่ออีกหลังจากอาหารนกตอนนั้นไปทำอะไรอีกครับ
แอบแวะไปประกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าตัวเองอยากลดหย่อนภาษีค่ะเราก็เลยไปแบบสอบประกันเป็นตัวแทนประกันไปด้วยเลยก็คือปกติก็จะเป็นตัวแทนมาขายอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเขาอธิบายผลประโยชน์อะไรไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเคลียร์แล้วมันเป็นเงินจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบไม่โอเคอะอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
เราก็เลยแบบว่าเอองั้นเราไปเรียนเองเลยสอบเองเอา cert เองเลยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็ขายอยู่แต่ก็เหมือนกับไม่ได้ไป push มันมากคือใครสนใจเราก็ให้คำปรึกษาเขา
ใช่ค่ะ
อยากซื้อก็ซื้อ
ใช่เราแบบไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเหมือนต้องแบบปั้นยอดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบเหมือนก็เป็นรายได้ทางหนึ่งที่เข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อ่า ตอนไปสอบนี่มันใช้เวลาแบบเยอะไหมครับเตรียมตัวอะไรยากไหม
ไม่เลยค่ะวันเดียวจบเราก็เลยแบบเอ้ยมันง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ยแต่จริงๆคิดว่าตัวเองชอบในการแบบเรียนออนไลน์อะไรพวกนี้มากๆเลยนะคะหมายหมายถึงแบบว่าคิดว่าตัวเองไวมากๆในการเรียนอะไรเงี้ยก็ชอบไปสอบพวก
อืม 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 อืม
cert อ่าอย่างอาชีพละอ่าอาชีพอะค่ะก็จะต้องสอบแบบพวก Google Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็ชอบขยันสอบเหลือเกินแล้วแบบอ่าล่าสุดก็ไปสอบของ
ชอบอืม
เอ็ม ไอ ที มาอย่างเงี้ยค่ะ Business ของ เอ็ม ไอ ที อะไร
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คนดูน่าได้ประโยชน์ตรงที่ว่าคือไม่ได้เป็นมุมที่ว่าต้องไปนั่งทำยอดซะทีเดียวคือนะอาจจะเป็นคนที่ทำ
ไม่
full time นะแต่ถ้าเกิดคนทั่วไปก็อาจจะบอกว่าเงี้ยเตรียมเตรียมตัวแค่ไม่กี่วันมาสอบ
ค่ะ
ทีเดียวจบตัวเองได้ประโยชน์ด้วยนะเพราะวางแผนให้ตัวเองได้ด้วยแล้วก็รับลูกค้าแบบที่เป็นคนรู้จักเป็นอะไรก็เหมือนช่วยเพื่อนใช่ไหมอันนี้เป็นหนึ่งในโมเดลของการหารายได้เสริมที่น่าสนใจ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็น่าจะ key คือขายประกันได้โดยที่ไม่ต้อง push จบประกันเสร็จ
อสังหาต่อค่ะ
อสังหานี่คือทำอะไรครับ
อ่าเป็นตัวแทนขายอสังหาเลยค่ะ
แบบว่าเหมือนกับเป็น agent อะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
เป็นเอเจนต์เอเจนต์ขายอสังหาค่ะ
อ่า แบบผมอยากได้บ้านอยากได้คอนโดอยากได้ออฟฟิศก็ไปหาคุณเฮเลน
ใช่ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยจับตลาดเป็นต่างชาติพอดีตามชื่อค่ะเฮเลนฮองก็จริงๆเป็นต่างชาติอ่าเป็นอย่าเรียกลูกครึ่งเลยพอดีเกิดในไทยค่ะก็เลยมีสัญชาติไทยแต่ว่าก็เป็นที่มาว่าเราเป็นต่างชาติที่อยู่ในไทย
อ่า อืม อ่า
เราก็เลยแบบว่าเออเหมือนแบบต่างชาติก็จะแบบไว้ใจเราแบบเฮ้ยแบบเขาเขารู้สึกว่าเรารู้จักประเทศไทยดีกว่า
รู้สึกเหมือนเราเป็น expat อะไรอย่างงี้เป็นต่างชาติอยู่เมือง่ไทย
ใช ก็เลยแบบว่าเออเหมือนแบบ
อืม
ไว้ใจให้เราหาบ้านให้หาคอนโดให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
ขายอะไรเป็นหลักครับบ้านคอนโด
ขายคอนโดเป็นหลักค่ะ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยมันจะมีแบบที่ไม่รู้ว่าเขาสามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในไทยได้เขาคิดว่าต้องเป็นแบบเออต้องมาหาเมียคนไทยต้องมาหานอมินีคนไทยถึงจะซื้ออสังหาในไทยได้
อันนี้อันนี้ อืม อ่าแปลว่าคือถ้าเป็นที่ดินเป็นอะไรเงี้ยต่างชาติถือครองไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ต่างชาติถือที่ดินไม่ได้แต่ว่าเช่าซื้อได้ค่ะ
อ่า โอเคก็เลยเป็นที่มาในบางเคสต้องเกิดโนมินีแต่พอเป็นคอนโดต่างชาติ
อ่า ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะซื้อได้เลยเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีคอนโดหลายที่ค่ะที่ทำแบบให้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย
feel เหมือนบ้านมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีเหมือนกัน
อ๋อไม่น่าผมเห็นเดี๋ยวนี้คอนโดขึ้นใหม่ชอบติดป้ายขายตั้งแต่ตึกยังไม่เสร็จใช่ไหมติดเป็นภาษาต่างชาติหมดแล้ว หลักๆภาษาจีนเยอะมากเลย
อ่าค่ะ
เหมือนทำมาเพื่อขายต่างชาติโดยเฉพาะ
มันจะมีเงื่อนไขนิดนึงค่ะสำหรับต่างชาติต่างชาติคือเขาต้องซื้อเงินสดเขาก็จะ
อืม
prefer ที่จะอยากได้ลูกค้าต่างชาติก่อน
อืม
ส่วนคนไทยเราก็ต้องแบบเหมือนอ่ากู้แบงก์เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ขั้นตอน
ใช่ค่ะก็เลยจะแบบนิดนึง
อ่า แปลว่าสองอาชีพหลังเนี่ยขายประกันกับขายอสังหานี่ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้าง manage เวลาง่ายเนอะ
อสังหาง่ายมากเลยค่ะ
แค่แบบ แค่แบบคุยส่งข้อมูลถึงเวลาไปดูห้อง
ใช่ค่ะ
อ่าว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเจอค่อยพาไปก็
ใช่
manage ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมงานประจำ manage เวลายังไงครับ
อืมตอนแรกตายมากเลยค่ะแบบไม่ไหวค่ะแบบอย่างอาหารนกตอนแรกแพ็คเองค่ะนั่งแพ็คทีละถุงสองถุงอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบโอ้โหเหนื่อยตายคากล่องกันไปเลยค่ะแบบหลังจากเลิกงานอย่างเงี้ยกลับมาแพ็ค
อืม อ่า
อ่าตอนหลังเราก็เลยเรียนรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยไม่น่าได้ละถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบรายได้ที่มันเยอะ
อืม
มากๆเนี่ยเพราะว่าแบบเริ่มแบบออเดอร์มาเยอะวันหนึ่งหลายร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบเอ้ยพอจะแพ็คอยู่บ้านได้อะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
ให้เขาไปหรือว่ายามยามที่คอนโดเนี่ยแหละค่ะว่างๆก็ให้เขานั่ง นั่งแพ็คแล้วก็ให้เงินเขาไปอะไรเงี้ย
อันนี้คือให้เขาทำงานในเวลายาม
แล้วก็ยามเขาว่างๆค่ะ <laughs> อุ้ย เขาก็นอกเวลาละค่ะแต่ว่าก็ใช่
<laughs> ก็เขาเฝ้าไปมือก็แพ็คไปตาก็เฝ้าไปนะ
อะไรอย่างนั้น
อ่าไม่ไม่เสียหายไม่เสียหาย win-win นะจริงๆอันนี้ดีนะมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราเริ่มทำธุรกิจอะเราก็เริ่มเหมือนการ
ไม่เสียหาย ค่ะ ใช่
test ก่อนยังไม่ต้องลงทุนจ้างคนไม่ต้องอะไรเยอะแยะทำเองง่ายๆอะไรง่ายๆไปก่อนแล้วพอมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเราค่อยสเกลจ้างคนเริ่มแพ็คอะไรดีขึ้นอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นมาตรฐานมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือแปลว่างานอาหารนกนี่ก็น่าจะไม่ต้องไปใช้เวลาเยอะแล้วไหม
ไม่ต้องแตะเลยค่ะก็คือแบบปล่อยคนแพ็คเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เราก็จะมาแบบเอ้ยเผื่อต้องพัฒนาสูตรใหม่ๆหรือว่าต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยเข้ามาแบบดูอีกทีหนึ่ง
อืม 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 ก็คือดูแต่เรื่อง product และ
ใช่ค่ะ
การพัฒนาภาพใหญ่
อ่า
อ่า ใช้คนเยอะไหมครับตอนนี้
ไม่เลยค่ะใช้คนน้อยมาก
แพ็คอย่างเดียว
แพ็คอย่างเดียวแพ็คส่งอ่าแพ็คแพ็คใส่ packaging อย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ส่งก็เป็นระบบอยู่ค่ะอ่าค่อนข้างโอเค
โอเคแล้วพวก marketing พวกการขายอย่างอันนี้ขายออนไลน์ป่ะครับ
ขายออนไลน์ค่ะ
แล้วแล้วคนทักมามีแอดมินตอบอะไรตอบไหมหรือว่าจัดการเองหมดเลย
มีแอดมินค่ะก็จะมีแอดมินจัดการให้แต่ว่าก่อนหน้านี้เราขาย Shopee ค่ะเราแทบไม่ได้ทำการตลาดเลยค่ะเพราะว่ามันติดขายดี
อืม อ่า
อ่าแล้วมันก็จะแบบมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันอยู่ตัวแล้ว แต่ไอตอนแรกที่คุณเฮเลนบอกว่าโอ้โหทำหลายอย่างมึนมากเลย ต้องปรับอะไรบ้างครับ วิธีคิด ปรับเวลา ปรับ mindset ปรับอะไรบ้าง
เยอะเลยค่ะ จริงๆ มันเป็นการลองถูกลองผิดของแม่ด้วยก็เราก็ต้องหาแบบทยอยปรับพัฒนาอะไรตรงเนี้ยเออลองดูแบบตลาดนิดนึงหรือว่ามีตัวไหนที่แบบเขาขายอยู่แต่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคือไม่ใช่ว่ามาถึงอยู่ๆเริ่มปุ๊บขายดีเลยไม่ใช่ จริงๆมันก็เจอวันที่เอ๊ะทำไมขายไม่ออก
ใช่
ทำไมไม่มียอด แล้ว key ของคุณเฮเลนก็คือปรับที่ตัว product ไม่ใช่บอกว่าสินค้าขายไม่ออกไปอัด marketing อัดยิง ad อัดอะไรไม่ใช่
ไม่จริงๆก็พลาดเคยพลาดไปแล้วไงคะ
เจอกันมาแล้วเจอกันมาแล้วอ่า
<laughs> จริงๆก็พลาดเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยเราปรับมาแบบลงลงเงินโฆษณาไปก็เที่ยวไม่มาอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันอยู่ที่ product ไงค่ะ
อืม
ตอนแรกเราว่าแบบ product มันยังไม่ดีพอ product มันยังไม่ได้แบบ unique ยังไม่ได้แบบแปลกไปจากคนอื่นหรือว่าแบบยังไม่ได้แบบคนยังไม่ได้เริ่มรู้จักอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบยิงไปแบบไม่ยังไม่ได้ผล
อืม อันนี้ผมว่า key สำคัญ คืออย่างคนที่เริ่มทำธุรกิจอย่าง เอส เอ็ม อี หรือคนที่ทำคนเดียวอะไรเงี้ยเขาจะมีปัญหาตรงนี้ว่าเริ่มต้นก็คือขายของไม่ออกพอไม่ออกแล้วก็จะเจอเส้นทางกันใกล้เคียง อัดงบยิง ad การตลาดไปออกบูธเยอะแยะเต็มที่ไปหมดเลยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วการตลาดสำคัญสุดคือเริ่มที่ product
Product
อันนี้อันนี้นี่อยากฝากคนดูเลยนะอยากมันจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะครับในจุดนี้ของคุณเฮเลนแบบพูดถึงอาหารนกเนี่ยนะเริ่มต้นนานไหมครับกว่าที่มันจะเริ่มแบบ เรียกว่าอยู่ตัวเริ่มมีออเดอร์ต่อเนื่อง
ก็ที่มีออเดอร์ต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยกลับมารีวิวเพราะว่าแบบขายได้ห้าพันบ้านกลับมารีวิวสามพันบ้านเลยค่ะถือว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก
อืม ลูกค้าซื้อซ้ำ
ใช่ค่ะลูกค้าซื้อซ้ำแล้วมาเขียนรีวิวให้เขียนรีวิวแบบใส่ภาพให้สวยเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้น่าจะเป็นที่มาว่าทำไมแบบยอดมันก็เลยมาแบบต่อเนื่องมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มมีพวกดาราเข้ามาช่วยแบบ ไม่ได้จ้างนะคะก็คือไม่ได้จ้างเขาเลี้ยงนกด้วยเหมือนกันอ่าแล้วก็เขาก็ช่วยโปรโมทให้ด้วยค่ะ
อืม
มีมาโปรโมทแล้วก็มีพวกอ่า TikToker อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากมาช่วยขาย
อืม
ตอนหลังก็เลยเริ่มมีแบบยอดเด่นเข้ามา
คราวนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของการที่บอกว่าเราเริ่มขายที่ตัว Product เอง ไม่ต้องไปจ้างคนรีวิว ไม่ต้องจ้าง influ ไม่ต้องจ้างอะไรเลย ดารานี่ไม่ต้องพูดถึงมาเองด้วย เพราะว่าของเรา
เลยค่ะ
มันขายตัวของมันเองนะครับ
ใช่
คือมันจะมีคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมากเลย เวลาทำธุรกิจให้เริ่มทำจากความชอบ ให้ทำจาก passion ใช่ไหมครับ ซึ่งหลาย ๆ เคสเนี่ยผมเจออยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือเหมือนคุณเฮเลนคือเป็นคนที่ชอบและทำอยู่ เช่นบอกว่าชอบนกก็เลี้ยงนกนะ แล้วก็อาหารนกก็คือเป็น pain ที่เราเจอ เราก็สร้าง product ที่มันแก้ pain อันนี้คือเราคลุกอยู่ในวงจริง แต่กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่บอกอาจจะบอกว่าชอบนก แต่ไม่เคยเลี้ยงนก พอไม่เคยเลี้ยงนกมันก็จะไม่ได้ลงไปประสบการณ์จริง แล้วก็พอลงมาถึงปุ๊บก็ไม่รู้ pain คนเลี้ยงไม่รู้ pain ของอาหารไม่รู้ว่านกชอบไม่ชอบอะไร กลุ่มนี้พอโดดมาทำก็จะมีปัญหา แล้วก็เลยเกิดคำว่าเอ้าทำธุรกิจกับความชอบแล้วไม่เกิด
อาจจะยากเรียกว่าแบบไม่ใช่ทำไม่ได้เลยค่ะแต่อาจจะยากก็ได้นะ
เออ เออ
เพราะว่าอ่าอย่างประกันหรือว่าอสังหาเนี่ยก็ไม่เคยทำมาก่อนไม่ได้แบบชอบเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นเคสที่แบบเราสามารถเรียนรู้ได้
นั้นคนที่ไม่ได้มีความชอบ ก็เริ่มธุรกิจได้
ค่ะ
นะจะขายอะไรขายไปเถอะขอให้คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ก็พอเพราะมันจะมีคำถามที่แบบเขาจะถามแบบว่าไม่มี passion อ่ะคนหลังๆจะเป็นกันเยอะเนาะ
จริง
ใช่ก็ก็ไม่ได้มีความชอบอะไร ทุกวันนี้ตื่นมาทำงานกลับบ้านนอน ดู Netflix เล่นโซเชียลใช่ไหมครับเขาก็รู้สึกว่านี่ก็ ไม่ได้มีอะไรชอบเป็นพิเศษอืม
จริงค่ะคุณก้องทำงานมาเป็นสิบปีเนี่ยรู้สึกว่าก็เราเหนื่อยมากเราอยากกลับบ้านนอนเราไม่อยากทำอะไรแล้ว passion passion ไม่มี
อืม
อยากกลับบ้านนอนอย่างเดียวเลยค่ะส่วนวันเลยเราจริงๆทางทางนี้ตลกนะคะเพราะว่าแบบโดนหมอดูทักค่ะหมอดูทักก็แบบโอ้เก่งขนาดนี้แบบรวยขนาดนี้มีเงินขนาดนี้แต่ว่าทำไมแบบไม่มี passion ไม่มีความสุขไม่มีอะไรเลยแบบเออวันวันนอนแบบนอนตาย
อืม หมอดูทักปุ๊บ
แล้วก็หมอดูทักปุ๊บ
มีสติขึ้นมาเลย
จะต้องต้องบอกอย่างนั้นว่าค่ะว่าหมอดูทักจริงหมอดูด่ามากเลยค่ะตอนนั้นหมอหมอดูด่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออจริง
นี่ต้องต้องฝากลิงก์หมอดูก่อนนะ อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนพอเขาสะกิดปุ๊บ เราลองกลับมาคิดใหม่ แล้วก็เลยได้เริ่มทำตอนนั้น ต้องเพราะหมอดูเลย
ต้องบอกอย่างนั้นแบบเขากระตุ้นให้เราแบบเอ้ยเออมันน่าจะแบบต้องทำอะไรแล้วแหละ
อ่า ผมคิดว่าคุณเฮเลนน่าจะเป็นตัวอย่างของคนที่ทำงานประจำแล้วก็ค่อยๆ step ออกมาทำอาชีพทำธุรกิจตัวเองนะตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็น ซี อี โอ ของตัวเองแล้ว ถ้าเป็นคนทั่วไปคืออยากทำงานออฟฟิศอยู่เนี่ยเป็นเป็นอยู่ในช่วงก่อนโดนหมอดูทักกลับบ้านนอนแล้วก็ ไม่มี passion ไม่อยากออกไปทำอะไรคุณเฮเลนคิดว่า เขาจะทำได้เหมือนคุณเฮเลนไหม
ต้องใช้เวลาค่ะอันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าไม่ใช่แบบหมอดูทักปุ๊บเราได้อาหารนกขึ้นมาเลยหรืออะไรเงี้ยขึ้นมาเลย ก็ลองผิดลองถูกอยู่เยอะเหมือนกันค่ะไม่อยากให้เริ่มใหญ่อะหมายถึงแบบกลัวเราจะกลัวแล้วเราแบบไม่ยอมลงมือสักทีเริ่มแบบเล็กๆก่อน
อ่า
ให้มั่นใจก่อน
อ่า อันนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าต้อง เอ็ม โอ คิว เริ่มต้น เอาของมาลงสักพันชิ้นสิอะไรเงี้ยจริงๆหลักสิบก็ได้แหละ หลักหน่วยก็ได้แล้วนะครับฝากอะไรให้คนที่เขารู้สึกว่าอยากเริ่มต้นเนี่ยอย่างคุณอะไรเนี่ยอยากเริ่มธุรกิจ
ใช่ ไม่ต้องกลัวนะคะแบบจริงๆในการเริ่มต้นมันต้องมีแบบพลาดกันบ้างเอออาจจะแบบมีพลาด มีล้มบ้างก็มีค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล้มหนักมากแบบลงทุนไปแบบทั้งหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบน่าจะแบบล้มเราลุกขึ้นมาใหม่ได้อันเนี้ยคิดว่าไม่อยากให้แบบเหมือนแบบยอมแพ้ตั้งแต่แบบเนิ่นๆค่ะ มันจะต้องมีอุปสรรคแน่ๆแหละตั้งแต่เริ่มต้นก็อันเนี้ยก็ ลองกันไปค่ะ
นั่นหมายถึงธุรกิจของคุณเฮเลนเนี่ยจริงมาจาก สิ่งที่ชอบ แต่วิธีหาเงินมาจากสิ่งที่ถนัดอันนี้ดีมากเลย แล้วก็ธุรกิจถ้าเริ่มอย่าเริ่มรุนแรงมาก เริ่มเล็กๆพอ ให้มันเป็น lean เวลาสะดุดจะไม่ล้มแรงวันนี้ขอบคุณคุณเฮเลนมากครับ พานกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเอาภาพ insert ขึ้นเนาะ
ได้
เออ
น่ารัก
ขอแบบซูมใกล้ๆ
เดี๋ยว
เอาตอนน้องตีลังกาโบยบิน โอเค ได้ครับ งั้นก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะขออาจจะมี มาพูดหัวข้ออื่นๆกันนะเพราะผมคิดว่าของคุณเฮเลนนี่มันเป็นแรงบันดาลใจดีมากเลยสำหรับคนที่เขาอยากอยากเริ่มธุรกิจที่เป็นพนักงานประจำทั่วๆไปนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะผมจะเชิญแขกรับเชิญที่มีเรื่องสนุกสนุก แล้วก็มีวิธีคิดดีๆมาฝากนะครับ อันนี้เสียงเอฟเฟกต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบอยากได้ยินเสียงนกอีก อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ กดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกดได้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหา แล้วรอบหน้าเจอกันครับ